ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ มอส มอสเตอร์ นะคะ ก็วันนี้มาแต่งหน้าให้ทุกคนดูกันอีกแล้ว แบบตัวมัมซัมเมอร์นะคะ แบบพยายามจะเป็นตัวมัมสุดๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปแต่งตามแบบเวลาไปทะเลอยากได้ลุคบ่มแดดบ่มแดดหรือว่าจะไปคาเฟ่เนี่ยลุคนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบว่าเป็นคุณคนสวยนิดนึงเนาะเช่นแบบแสงแดดที่กระทบหาดทรายเหมือนตาเราอะไรในแง่นั้นนะคะ วันนี้ส่องกระจกแล้วหน้ามอสค่อนข้างจะมีความแบบว่าโทรมซีดมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกแบบยมตามไปก็เลยลุกขึ้นมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูกันดีกว่านะคะ ก็ถ้าใครอยู่ใน mood ที่อยากจะแบบ feel better about yourself then keep on watching งานผิวตัวแรกนะคะก็จะใช้รองพื้นกันก่อนค่ะ อันนี้ไปสอยมาเมื่อวานใช้ครั้งแรกของเพื่อนๆนะคะ จากเบอร์เบอรี่นั่นเองค่ะ packaging เธอหรูหราอยู่นะ เออ ขวดแก้วฝาปั๊มนะคะ Beyond Wear Perfecting Matte แนะนำว่าถ้าใครจะซื้อก็ไปลองเลือกสีที่เคาน์เตอร์กันก่อนพอ มันงงๆอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาว่ากันว่าปกปิดแต่บางเบาอะไรอย่างนั้น ฟังแล้วมันก็แบบถูกใจ ก็จะเห็นว่าสีที่มอใช้เนี่ยมันคูลนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบมันตัดเหลืองอะ Promise ว้า promising นะ มันดูเป็นรองพื้นที่เคลียร์ผิวได้อืม โอเคอยู่นะคะ น้องก็มีความว่าปกปิดได้ดี แต่โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าแอบมีความว่าแห้ง แล้วก็แอบเกลี่ยยากนิดหน่อยดิฉันลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานิดนึง อืม ก็ถ้าเทียบกันคอนซีลเลอร์เรามีความแบบชุ่มชื้นกว่าน้องเต้าเบอร์เบอรี่เยอะ แล้วก็เพื่อความติดทนนะคะ มอจะมาใช้แบบลิปซองนะคะ ลงเป็นเนื้อครีมไปก่อนทั้ง blush แล้วก็ตาเลยจริงๆแล้วอันนี้สามารถได้ลงได้ทั้งตาแก้มปากเลยนะคะ ก็พกพาสะดวก อันนี้คือ Smooto Matte Moist Stay More Nude Velvet Lip เบอร์สามสิบหก อันนี้ก็จะเป็น More Shine แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ More Charming นี่ สีเป็นอย่างนี้นะคะ ยิ่งตอนเกลี่ยให้ฟุ้งอ่ะ สวยมากๆทั้งสองสีเลย เลือกไม่ถูกก็ต้องผสมทั้งสองสีสิคะ เป็นอย่างนี้จะมีความว่า เออ แดงๆส้มๆ สวยนะ อันนี้คือบ่มแดดที่แท้ตำแหน่ง ขั้นตอนนี้ต้องลงให้แบบชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราคาดหวังความแบบสีชัดติดทนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราลงแบบแป้งเปิ้งอะไรทับอีกค่ะ น่ารักอะ น้องอันนี้ก็คือติดทนเด้อ ขึ้นไปถึงใต้ตาเลย อันนี้ก็จะมีความว่าสาวหวานขี้อายเบาๆ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ สำคัญมากก็คือปลายจมูกของเรา อุ้ยลงแก้มเป็นอย่างนี้นะคะ สีน่ารักมากค่ะ สีน่ารักค่ะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้มอนทำลิปสติกตก อันนี้ยี่ห้ออื่นนะ เศร้าเศร้ามากๆเลย เพิ่งซื้อเมื่อวาน อันนี้ก็เป็นสีนูดธรรมดา แล้วก็จะทา เก็บขอบปากไปก่อน ขอเศร้าออกกล้องแป๊บหนึ่งนะ Loving this on my cheek แต่ว่าจะขอเพิ่มอีกนะคะ กับแปรงละกันที่เล็กลงเมื่อกี้ทากับมือ เฮ้ยจะบอกว่าน้องเซ็ตตัวแล้วแห้งติดทนมากเลยอะแบบที่แก้มอะไรเงี้ยรองพื้นก็ไม่หลุดไม่สไลด์เลยค่ะ รู้สึกว่าเออ work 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 แล้วก็สีก็สวยมากๆทั้งสองสี ก็ถ้าอันนี้ยังไม่เรียกว่าบ่มแดดก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้ว แล้วมอจะใช้สีมอชายอย่างเดียวนะคะ เบอร์สามสิบหกลงไปก่อนที่บริเวณเปลือกตานะคะ ทั้งบนและล่างเลย แต่ว่าเกลี่ยให้มันจางนิดนึง และที่สุดท้ายนะคะ ลืมตรงคางด้วยค่ะ เป็นการใช้ลิปซองที่คุ้มเกินคุ้มนะคะ อันดับต่อไปนะคะสำคัญมากๆขาดไม่ได้นะคะ อย่างมอสเนี่ยติดใช้มากๆเลยนะคะนั่นก็คือแป้งนั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตัวนี้เลยสำหรับซัมเมอร์สงกรานต์นี้ยังไงก็ต้องเจ้านางเท่านั้นนะคะ ให้ดู packaging เขาอัปเดตนะจ๊ะทุกคนเป็นตลับสองชั้นอย่างนี้ค่ะ แยกที่เก็บพัฟแล้วก็มีที่ระบายอากาศด้วยนะคะพัฟเราจะได้ไม่ชื้นเนาะตัวนี้คือจะช่วยปกปิดคุมมันขึ้นอีก ก็จะได้แบบว่าเออหน้าดูไม่มันเยิ้มมันย่องระหว่างวันก็จะดูไม่โทรมนั่นเองนะคะ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่ออะอย่างหน้าเราเนี่ยยังมี imperfection ใดๆอยู่ตัวนี้ก็คือจะช่วย smooth ได้นะคะเขามีเทคโนโลยีแบบช่วยทำให้ใบหน้าเราเนี่ยดู soft focus มอใช้เบอร์สองนะคะเนี่ย โอ้ยปัดแล้วมันก็คือไม่ได้ดู cakey ไม่ได้ดูหนาเนี่ยดูเนียนสว่างขึ้นเลยนะ งามแต่งามว่า อันเนี้ยจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าพกไปเติมระหว่างวันในช่วงสงกรานต์ก็คือใช้พัฟในตัวได้นะคะ แต่ว่าทางเราก็คือว่าแป้งก็คือแบบบังคับได้ดีเหมือนกัน ทาแก้มทาเกิ้มอะไรที่เมื่อกี้มือหนักตัวนี้ก็คือจะช่วยได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าในวันสบายๆอ่ะมอเชื่อว่าหลายๆคนก็คงได้ยินสมญานามอยู่แล้วว่าตัวเนี้ยไม่มีรองพื้นก็คือปัดปุ๊บออกได้เลยอ่ะ จริงๆเขามีให้เลือกสี่เบอร์ด้วยกันนะคะ แต่หมอก็จะประมาณนี้แหละใช้เบอร์สองแล้วก็จะมีบางช่วงที่อาเข้มขึ้นหน่อย ช่วงไหนแบบรอยสิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยหมอก็จะรู้สึกว่าเออใช้เบอร์สามมันจะแบบปกปิดได้กริบได้เนียนกว่านะคะ แต่ว่าอย่างช่วงตอนเนี้ยเบอร์สองก็คือปัง แล้วก็ undertone มอว่ามันมันใช้ได้ง่ายเข้ากับผิวคนไทยดีค่ะ นวลเนียนกระจ่างนี่นี่อันนี้คือปัดมานานสักพักหนึ่งแล้วนะ หน้ามันไม่ได้ดู cakey เลยค่ะทุกคนแป้งไม่ได้หนายิ่งโดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆใช้กับแปรงด้วยนะเนี่ยสาดน้ำมาเลยจ้า ไม่กลัว อืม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  Loving what I see ทุกคนต่อให้เขานะคะจะอัปเดต packaging ยังไงราคาก็ยังน่ารักเท่าเดิมนะคะสามเก้าเก้าเท่านั้นเอง มีขายที่ไหนนะคะ ก็ตามร้านทั่วไปเพื่อนๆหาได้ง่ายๆอยู่แล้วนะคะ หรือว่าในออนไลน์ก็ได้เหมือนกันค่ะ Sister แล้วมาต่อกันที่ตานะคะอืม โอ ดี บี โอ Palette นี้อ่ะคือจริงๆแล้วคือเขาขายดีมากมอเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะคะ ดีใจ เออใน Facebook ก็คือคือหากันมากๆ แล้วก็สวยมากๆ สวยเกินราคาไปเยอะเลย คือ palette เนี้ยมีความเกาหลี คือกำเงินไปแบงค์ร้อยสองใบได้ทอนค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นสีใหม่ ซึ่งไม่อยากจะเชียร์เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันหมด แต่ว่าจริงๆเราก็มีแล้วสีใหม่มีความสมัยนิยมยิ่งกว่าเดิมค่ะ วันนี้เรามาใช้อันนี้กันนะคะ คือเป็นเบอร์ศูนย์ห้าสีมันแบบ ธรรมชาติเกาหลีเกาใจเหมือนจะเป็น matte ทั้งหมดแต่ว่าไม่ มีอันนี้ให้ใจมันแบบกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยในวันที่เราแบบ เอาแล้วถ้าอยากไม่ลีลาลวดลายกับ matte มากก็ยังมีความวาวให้เลือกนะคะโอ้ แค่ถือกับหน้าก็รู้สึกว่าเราสวยขึ้นมาแล้ว เหมาะที่จะมีไว้นะคะนี่เป็นเบอร์ศูนย์หกมี summer ที่แท้ true เลยอะ very warm อันนี้ก็จะแบบสีสี matte แล้วก็จะเป็น metallic แล้วนี้ก็คือเป็นมันละมันเลือกหินองหินอ่อน สวยก็ไปเลือกกันนะคะเบอร์ห้าเบอร์หกจะใช้เบอร์นี้ แล้วที่บอกว่ากำเงินไปสองร้อยแล้วได้ทอนนี่คือทอนมาเป็นแบงค์ห้าสิบนะคะ ไม่ได้ทอนแบบหนึ่งบาท อันนี้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน คุณภาพคือเกินราคา อี palette เก่าๆอ่ะมอยพกตลอดเลยนะ very work มาก สีชมพูอ่ะอีวิงวิงอันนั้นนะสวยสวยมาก นี่ สีนี้นะคะก็จะเป็นแบบ น้ำตาลเทาๆเนาะ แล้วก็จะใช้สีนี้นะคะ ซึ่งเจ้มขึ้นมาเนี่ย ลงหางตาล่าง pigment เขาอะนุ่ม blend ง่ายนะจ๊ะเนี่ย แล้วหมอก็จะใช้สีอ่อนนี้นะคะ ในการสร้าง dolly ขึ้นมา อืม ยิ้มนิดนึงแล้วก็เนี่ยค่ะ ระบายตรงนี้ลงไป ถุงใต้ตามาเลย เนี่ยเดี๋ยวนี้มันต้องมีเนื้อ matte อะไรอย่างเงี้ย ติดไว้สักหนึ่ง palette นะคะทุกคน เพราะว่ามันสร้างเงาได้แบบธรรมชาติ เสร็จแล้วจะขออนุญาตใช้สีชมพูชมพูตรงนี้อยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ แตะลงไปให้ตามันดูแบบเฮ้ยมีสีชุ่มชวย เป็นประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรยากแต่ว่ายังไม่เสร็จเดี๋ยวจะแบบต่อวิงวิงอะไรอีกนะคะ แล้วก็มาอายไลเนอร์กันค่ะ อันเนี้ยพอดีว่าได้รับมาแล้วลองเล่นไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะเนี่ย ก็คือ โอ ดี บี โอ เนี่ยแหละค่ะ เขาออกอายไลเนอร์มาทั้งหมด หก สีนะคะ ก็จะมีทั้งแบบสีดำสุดไปจนถึงขาวสุดนะคะ แล้วก็ในรุ่นเนี้ยก็ยังจะมีแบบบางสีที่เป็น Pearl ด้วยนะคะ ตัวเดี๋ยวดิฉันจะหยิบมาสัก feel ละกัน ช็อกโกแลตศูนย์สี่ก็จะเป็นเนื้อ matte ก่อน หัวเล็กมาก มันเป็นหัวเล็กที่หมุนออกมา แล้วมันมีความ balance ดีมากระหว่างความนุ่มแล้วก็ความแข็งอะค่ะทุกคนบางครั้งนุ่มไปแล้วก็คือรู้สึกว่ามัน control ยากมันแบบเละไปหมดเลย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือสั่งได้ดั่งใจแบบนุ่มพอสมควร อืม I love it แล้วก็คือค่อนข้างติดทนมากๆนะ โดนน้ำอะไม่ออก ว่าไปดิฉัน <laughs> ดิฉันลองไปเมื่อวานนะคะ ก็ยังเห็นถึงความรำไรจางๆอยู่เห็นปะ เกินไปวะแม่ติดทน ติดทนไหม อยู่หนึ่งวันแล้วสาบานว่าที่ฉันอาบน้ำ เนี่ยเห็นปะอะไรนะดินสอที่เราสามารถลากหางแบบ คมได้เลย แล้วก็เจ้าจะใช้สี Pearl Brown นะคะ ก็คือน้ำตาลแหละที่อ่อนลงเพราะว่ามันมีแบบกากเพชรผสมเนาะแล้วก็จะดูแบบอ่อนๆกว่าหน่อยอะลง ทับ soften เห็นปะมันก็จะมีความแบบ ละมุนขึ้น ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ไม่ได้เขียน inner ข้างล่างทางเส้นมานานแล้ว จัดซะหน่อย เพราะว่า Pearl Brown เขาจะแบบ มันไม่ได้ดุเกินไง ซีสเราก็กลับมาที่ palette นี้นะคะ ที่เราใช้เนี่ยงึบใช้แบบเบาๆเนี่ย แตะไปเหมือนแบบไม่ได้คิดอะไรมาก เลยหมอจะใช้น้อง palette อันนี้นะคะ เขียนคิ้วแบบ เติมเติมเข้าไปนิดเดียวให้มันสีมันลิงก์กับตากับผมแบบเบาๆเลยใช้แปรงแบบไม่จริงจังเลยเนี่ยไม่ใช่แปรงหัวตัดเลยนะ เป็นแบบฉันแค่เอา shadow เข้าไปอยู่ในนั้นเฉยๆใส่เม็ดสีเข้าไปนิดๆหน้าดูอ่อนโยนขึ้นเลยนะ มาสคาร่าคิ้วนะคะ ก็แบบเปลี่ยนสีคิ้วนิดหน่อย ย้อมๆเบาๆเนี่ยเวลาปัดครั้งนี้ก็จะไม่ได้ตั้งใจปัดมาก คือปัดยกๆให้มันเห็นเป็นแบบเหมือนเส้นๆ ขนตานะคะก็คือแล้วแต่เลยแต่ว่ามอสจะติดค่ะ มันบางนิดนึงนะ และตอนนี้ตาดำเราก็จะดูแบบดำขึ้นมาเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะมาใส่คอนแทคเลนส์กันค่ะ น่ารักไหม น่ารัก เสร็จแล้วนะคะก็นี่ อันเนี้ยซัมเมอร์ก็ยังอยากให้หน้าดูเด็กนิดนึงนะคะ ก็เลยจะแบบไม่ได้ตรงขึ้นไปถึงนี่ เราจะแบบ เลี้ยวเข้ากระบอกตาเนี่ย แล้วก็ นี่ รันได้รันค่ะ แล้วก็ ปัดเข้านิดหนึ่งให้จมูกมันแบบ งั้นอะ <laughs> เรียกมิติหน้ากลับมานิดหนึ่งนะคะ ฟึบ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 เพราะว่าเราลงรองพื้นไปค่อนข้างที่จะแบบ flat ตอนนี้นะคะ สีแก้มเราก็คือแบบอ่อนจางลงไปมากแล้วนะคะ อาจจะเน้นเพราะสีตาแล้วก็แสงที่มันเปลี่ยนเนาะ มอดก็เลยจะมาเพิ่มเนาะ จริงๆอ่ะ ส่วนตัวในใจแล้วอยากเพิ่มน้องลิปสติกที่เราลงกันไปนะคะ เพราะว่าชอบสีมาก แต่ว่าอันเนี้ยเราลงเจ้านางไปแล้ว มันจะแบบไม่ควรจะเติมเนื้อครีมไปแล้วเนาะ ก็เลยหยิบสีชมพูอะไรง่ายๆมา ลงตรงนี้ แล้วก็ส้มเพื่อให้มันเหมือนสีลิปสติกมากที่สุด แล้วก็อันนี้นะคะ ปัดอันที่เป็นสีเหลือง เติมไฟนิดนึง ก็จะเป็นเรื่องราวของอายไลเนอร์สีน้ำตาลเนาะ แล้วก็มาทาปากกันนะคะ นี่ก็คือที่ใช้ไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะ อยู่ที่แก้มมอตามอนะคะ ก็คือเกลี่ยง่ายสีติดทน ตอนที่เอามาทาปากอะทุกคนมันก็จะเนื้อไม่ได้แห้งมากไม่ตกร่องด้วยนะคะ เม็ดสีชัดมากๆนะคะ อันนี้ก็คือ Smooto Matte and Moist Stay More Nude Velvet Lip ค่ะ นี่ก็เบอร์สามสิบหก แนะนำให้ซื้อคู่กันนะคะ เพราะผสมกันอะสวยมากเลยอะอันนี้เบอร์ยี่สิบสี่ More Charming แต่ว่าพออยู่กับปากอะเราก็จะผสมกันอีกนะ แต่ว่าจะเป็น เบาๆ ทั้งสองสี อืม สวย แล้วก็ตรงกลางนะคะ มันต้องมันต้องเลยอะยุคสมัยเนี้ยเนาะ แล้วมอสก็จะเพิ่มน้อง More Charming ไปตรงกลางนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเหมาะมากๆกับการ เอามาทับตรงกลาง Dimension ต้องมา แล้วก็ในภาคส่วนของอะไรก็ได้ที่เงาๆนะคะ จะเป็น gloss อะไรก็ได้เลย อันเนี้ยจะไม่ค่อยมีสีด้วยซ้ำนะ ของ Hourglass Mist ค่ะ ค่ะก็เป็นอันเสร็จลุคนี้ของเรานะคะ ตัวมัมซัมเมอร์ที่แท้ชอบนะ รู้สึกว่ามันมีความแบบตัวมัมแต่ว่าไม่ดุเกินไปมีความแบบขี้อ้อนอ๋ออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หน้านี้แบบติดทนมากๆ แล้วก็รู้สึกรู้สึกสวยอะเพราะว่าแบบเมื่อกี้เดินไปส่องกระจก แล้วก็แบบอุ๊ยทำไมสวยจัง ก็อย่าลืมไปแต่งตามกันนะคะลุคนี้แต่งตามไม่ได้ยากของก็คือไม่ได้เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ น่ารักแบบนี้เลยค่ะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้มอสด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ